ครับ สวัสดีครับผมร้าน Smile IT Service นะครับผมช่างเอ็กซ์นะครับวันนี้ก็มาเป็นงานซ่อม body นะครับเป็น โน้ตบุ๊ก Lenovo อีกแล้วนะครับผมอาทิตย์นี้ก็มาหลายเครื่องนะครับ อันนี้ก็คือที่เสียคือ body ทางขวานี้นะครับขาจอ ด้านในนะครับแตกนะครับมีการแตกหักนะครับผมไม่สามารถเปิดปิดใช้งานได้ปกตินะครับ หลังจากซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็ test ใช้งานได้ดูนะครับก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ครับผมก็สำหรับลูกค้านะครับผมที่มีปัญหาเรื่อง body แตกนะครับไม่ว่าจะเป็น Lenovo หรือ MSI นะครับก็ ส่งมาให้ทางร้านตรวจเช็คซ่อมได้นะครับผมก็ สามารถซ่อมได้ทุกสาขานะครับยินดีรับซ่อมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับก็สามารถไปใช้บริการได้ทุกสาขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศก Union Mall ลาดพร้าวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระ สาขาวัชรพลนะครับผมแล้วก็ สาขา Mega Bangna นะครับผมแล้วสาขา ไอฟิลบางนานะครับผมแล้วก็มีสาขาจันทบุรีนะครับผมต่างจังหวัด ก็สามารถใช้บริการได้ทุกสาขาครับ ก็มีสาขาบางกะปินะครับผมชั้น1นะครับผมโซนด้านหลังนะครับลานจอดรถก่อนเข้าห้างนะครับ ก็สะดวกก็แวะใช้บริการได้เหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอัปเดต ซ่อมเป็นอะไรก็รอรับได้นะครับผม ก็ จบเรียบร้อยนะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมแข็งแรงครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดก็แวะใช้บริการได้นะครับสำหรับวันนี้ผมใช้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ